นะคะ
มาเขาเขาเสียบด้วยบ่
เสียบใช้เอง
มีตู้เย็นกับกระเบื้อง
วอร์มประมาณยี่สิบนาทีก็ได้ครับ
เสียบปล่อยไปก่อนเจ๊
ครับผมประมาณยี่สิบนาที
จะปล่อยมาใส่เนาะ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวใส่ก้อนสวนก้อนเดี๋ยว มันไม่อยู่ใส่
ครับ วอร์มเครื่องไว้ก่อนครับ
สำหรับลงน้ำยาเนี่ย เครื่องตัวนั้น
โอ้
เก็บเลย
ครับ
ที่ไหนก็สร้าง
เสียบได้ตอนใดก็พอ
อันนี้ดีก็จะเครื่องหนัก
เพราะว่าตั้งไว้ประมาณจากยี่สิบนาทีฮะ
ฮะ
แต่ชั่วโมงหนึ่งเนาะถิบไปเนาะ
นะครับ
ครับผม
เสียบถิบไปโมงนี้เข้าไปใส่แซ่มัน
ครับ
โอ้หลายแล้วก็เบื่อหลังนึงเนาะ
ครับ เยอะอยู่นี่ครับ
ฮะ
ใช้เยอะอยู่นี่ครับเบื้องหลัง
เนาะ แต่กลัวมันอะไรเนี่ย
ครับ
แต่บ้านไง ไกลก็ต้องนั่งเออนั่งเรื่องหนึ่งเขาต้องไปเขาต้องไปข้างนอกเขาต้องออกไปข้างนอก นั่งเนี่ยเห็น นั่งเนี่ยนั่งเบิ่งคน เดี๋ยวที่หาข้อไปแล้ว
ไม่ใช่ไหน
แกะไม่ใช่ขาดก่อนเด้อ แกะมันโคตรเลยเด้อ
ส่งกระเบื้องกับตู้เย็นค่ะ
แกะเหมือนที่เคยพาทำอ่ะ
นี่มีไหมครับ เอาวะนี่
ใช่ไหมครับดาวเรา
มันไปเขาทูๆเอา
อืม
หรือว่าเอาเขาเอาเขานี่ก็ได้
ตัวกลางตัวนี้มันแกะ จากตัวเนี้ย แล้วโค่นไปทางโน้นเลย ไอ้เรียกทิ้งไปเลย
เอาวะ
เอาอยู่ครับ
เมื่อเขาเสิร์ฟลงมาฮะ
เอาอั่นมีดแหลมพ่อเก็บมาไว้บ่ เราเอาไปเฮ็ดหัวให้สมุนน่ะ
ครับ
หึ
ว่าเจ็บมากเยอะหัน
มีดมรดกปู่เอาให้เดะหั้น
ขึ้นมา คลายคลายโยโย่หน่อย
ไผเห็นไผก็อยากได้เดะมีดดอกนี้
พวกหอบว่าหมดนะเครื่องบินก็ยังหอบ
จั่งว่ามีดดวงนี้ผู้ใดเห็นผู้ใดก็อยากได้เดะ
ก็ติดตัวทางข้างหลังมันหงายหลัง
มื้อเมื่อวาน มื้อลงของน่ะ
ถ้าหงายแล้วมาโน้น
โอ้คือคักแท้มีดอันนี้ อยากได้เดะ เพราะว่า
อ๋อโยโย่พอแล้ว เอานั้นออกมาก่อน หยิบนั้นมาคือก่อนยกขึ้นมาก่อนมาตั้งให้ มันดันไม่น่า วันนี้ข้ามมาเนี่ย ตัวมาเนี่ย ทำไม่เป็นทำยากไม่เป็นไร ไม่ต้องออกหมดแล้วเราค่อยเราค่อยพิมพ์เนี่ย แต่พิมพ์ก็ไปไปใส่ใส่ไม่ได้
มา
เนาะ แต่มัน
ถ้าเอาไป ไอ้นี่ไว้ถ้าน้องในเทปปูนมันมิดทำแล้วปูท่านระดับให้ปูเลย
แต่มัน
หือ
ถ้าปูท่านระดับแล้วปูเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเนาะ อ่าถ้าถึงเข้ามา
ไปส่งขี้หมาเอากะเปะคือกันหั้นล่ะ
เนี่ย
น้องจะแตกนะไม่ออกเลย
จ้างคน จ้างคนมาเฮ็ด
แต่เขาบอกเอาไปเขาออกไปเครื่องเขาปูแค่เครื่องเลยบ่
ไม่ต้องออกไปนะไม่ไม่มีตัวพิง น้องจะน้องไม่
หือ
เขาปูแค่เครื่องเลยบ่
โดนน้องพิงตัวนู้นด้วย
เป็นหยัง
ลองตัวน้อง
อ๋อ คนออกเครื่องเดียวปูได้
น้องรอ
ได้หมดผมไม่ได้ไม่พอนี่กับปูเท่านี้
โอ้ มันได้ย้ายหลายลบ เฮ็ดอันนั้นโลด
แต่นั้นเตี้ย
แล้วพิงเป็นหมดแล้ว
อืม <coughs>
โอ้เถ่าได้เปลี่ยนผมงอกแล้ว เถ่าได้ลูก
ไม่ได้ผิดสูตรแล้วมันโคตรอะไรไหม ยกทีนี้ไปก่อนดันขึ้นมาก่อนถอดมาเลยถอดตามมาเลย ถอดก็รวมไปเรื่อยถอดตั้งไว้ก่อน ยิงตัวนั้นไปโน่นมันสารไม่ได้
อ่า
เอาสองกล่องออกเลยน้องมายืนกลางเลยสองกล่องอยู่ขาลงมา เอาตั้งไว้ตั้งกันไว้
เนี่ย
อ่า
วิ่งขามันไม่ได้พี่ มันไม่ได้เอาเป็นว่างานนอกเลย
มานี่กันไว้มันจะพูดพูด มานี่เรื่องก่อน
พ่อ โทรศัพท์ไผ บ่
ครับผมหัวหน้า ไอ้โยงนอกครับผมว่า
อ๋อ อย่างนี้อย่าอย่า
อ๋ออยู่เข้าไปแผนกปูนเลย
นะเดี๋ยว
ครับผมครับเราอยู่ข้างนอก ครับ ได้อยู่ครับครับผมครับ ครับครับ เอามาตั้ง นอนลง พี่ก็ทำตัวพิงพิงให้นะ
โอ้ย ร้อน
เอามาแตะไว้นี่
มันมันแก่ละ
ครับ เราไปเปลี่ยนครับ
ครับ
คนลูกค้า เอาไปเสร็จเข้าไปด้วยนะครับ
กล่องนึงใช่ไหม กล่องนึง แล้วแล้วถ้าเราเปิดเจอมันแตกอีกเราทำไง
เปลี่ยนได้ครับ
อ๋อก็ถ่ายรูปเลย
ครับ แต่ เคยเจอพวกผมลงก็จะเช็คไว้ให้อย่างเงี้ย
ไอ้ผมเคยเอาไปซื้ออยู่นะผมว่านี่แหละบ้านนั้นปทุม ประมาณ หกเจ็ดกล่องนี่แหละ มันมันมีกล่องมันมีแตกแผ่นแผ่นนึงอ่ะ
เดี๋ยวได้ไม่เกินสามสี่ครั้งสามสามสี่
นะ นั้นอันนั้นไม่ได้เปลี่ยนเลยที่เกียจไป
ไม่เยอะ
ปล่อยปล่อย